อยากลองเตียงใหม่กับพี่บีจังเลย อยากรู้ว่ามันจะนุ่มจะเด้งจะแค่ไหน พี่บี
มันไม่อยู่หรอกกูขังมันไว้ในบ้านแล้ว ทำไมทำไมทำไมล่ะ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 ทำไม ลอยตรงนี้แหละกูตามพวกก่อน
ตามมาเลยจ้าตามมาเลยจ้า กวาดถนนซะหน่อยดีกว่า ถนนมันรกจังเลย เฮ้ย มึงมาทำอะไร
ทำไมล่ะ
มึงมองหน้ากูทำไม
แล้วมองทำไมล่ะมีอะไรล่ะมีอะไรไหมล่ะจะมากวาดถนนเหมือนกันไง
กูไม่ได้มองหน้ามึงกูกวาดถนน กูก็มากวาดถนนเหมือนกัน มึงห้ามเลยเขตบ้านกูด้วย
เออไม่ลอยหรอกห้ามลอยมานะ
นี่เขตบ้านกูมึงอย่าเลยมานะ
เลย เออไม่ลอยหรอกห้ามลอยนะเนี่ยห้ามลอย
เออ มึงอย่าเลยมาด้วย
เออ
อุ้ยมันลั่นอ่ะโทษนะ
โอ้ยมันลั่นเหมือนกันอ่ะขอโทษนะ
อ๋อมึงลั่นอย่างนี้กูกลัวนะ
เออทำไมล่ะ
เอาเอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
ฮะ อะไรนะ อ๋อ หนุ่มเครื่องสามพันส่งของมาใช้หรอ งุ้ยขอบคุณมากเลย ฝากบอกขอบคุณนะด้วยนะ <laughs> นางโบ นางเมียคนข้างบ้าน ฝากไปบอกมันด้วยนะ ใครที่อยู่ทีมมันอะว่าผัวนางอะส่งของมาให้ครูบอลใช้ <laughs> ไฮยดา ต้องลอง ส่งของมาเป็นแบบเนี้ยหลงรักฉันแน่เลยอะ เสร็จกูแน่ <laughs> พี่บี พี่บี
อืมอืมอ้าว
โบอยู่ไหมอ่ะ
โบไปบ้านป้าแต๋ว
เหรอ อุ้ย
ทำไม
ทางสะดวกแล้วพี่ ขอกอดหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำไม อุ้ยจะดีเหรอ
มากอดกูนี่ มากอดกูนี่เร็วมา มากอดเร็ว มา มากอดกูนี่เร็วมา มา เร็ว
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อะไร
วันนี้กูเหนื่อยแล้วว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาให้ไลน์ใหม่
เออมาให้กูได้ด้วยนะ
เออ ถึงไอโบมันวันนี้ซื้อน้ำมาฝากมันซะหน่อยคิดถึงคิดถึง เอ้าโบ
อ้าวพี่บอล
อุ้ยคิดถึงมา
เออคิดถึงเหมือนกันเลยหนูก็คิดถึงพี่อ่ะ
ก อุ้ยไปไหนมาหนู
ไม่ได้ไปไหนมาเพิ่งออกจากบ้านเมื่อกี้เอง
อุ้ยคิดถึงมากเลยหนู
อืมคิดถึงอ่ะ
โอเคครับ
อุ้ย ไปอาบน้ำล้างตัวเลย
ไปทำบุญเก้าวัดก่อน
กูฝากไว้ก่อนนะวันนี้เขาขอกูมา
อ้า
อ้า โอ้ยอยู่ก็ไม่อยู่ต้องมาขายของแทนอีกอาแต๋วก็
ป้าแต๋วซื้อของหน่อย
อาแต๋วไม่อยู่ค่ะเอาอะไรดีคะคุณลูกค้า
ป้าแต๋ วซื้อของหน่อย
เอาอะไรวันนี้อาแต๋วไม่อยู่วันนี้กูขาย
ป้าแต๋ว
บอกว่าอาแต๋วไม่อยู่วันนี้กูขายเองมีอะไร
ซื้อเบียร์สามขวด
เอาอะไร ไม่มีมีแต่ไม้หน้าสามจะเอาปะ
เออเดี๋ยวฝากไว้ก่อนเถอะ
รีบเอานะจ๊ะกูไม่ใช่ธนาคาร
ซื้ออะไรให้หนุ่มก็ได้ไปซื้ออะไรให้หนุ่มก็ได้
จ้า รีบมานะจ๊ะ
อ้า
อ้า ยังไงก็ต้องมีเรื่องคอยดูแล้วกัน อยู่หลังห้อง มีถุงไหมวะ โอ้ย คันไม้คันมือจังเลยอยากมีเรื่องอ่ะแบบ
อ้าว
เฮ้ย
ก็ได้ดิ
อยากมีเรื่องอะวันเนี้ย
รออะไรล่ะก็มาดิ
ได้เหรอจ๊ะนี่นะจ๊ะเอาไปเลย
ก็มาดิ โอ๊ย อะไรวะเนี่ยเหม็นวะเออ
นี่อะจ๊ะเอามาจากนี่อะจ๊ะเอามาจากนี่อะจ๊ะหนู
อะไรวะ ลองของใช่ไหมลองของใช่ไหมฮะฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ยนักวิ่งมัธยมโรงเรียนเหรอจะมาสู้นักวิ่งของตัวมหาลัยนี่จ้ะ โอ้ยแข่งวิ่งกันดีกว่าใจเปล่า
อ้าว รออะไรล่ะมาดิครับมาดิ
ใจเปล่า รองเท้ามึงพร้อมเลยเนาะ
อ่าไม่ได้หรอกมา
พี่บี
มา
เป็นกรรมการให้หนูหน่อยพี่วันนี้จะได้รู้ๆไปเลย
มามาเร็วๆ
มา เฮ้ย
ได้ได้เดี๋ยวนับให้
มา
นับเลยพี่นับเลย
มาเลย
เอายัง
นับเลย
เอา
หนึ่ง สอง สองนิด
มึงอย่าโกงกูมึงอย่าโกงกู
หนึ่ง สอง สาม
อย่าโกงกูดิอย่าโกง
พี่บีเข้าบ้านกัน
อะไรเอา
เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วผัวกู เอาผัวกูมาโอ้มึงก็ไม่ขัดขืนเลยนะ มา
อะไรเล่าโอ้โห
มึงไม่ขัดขืนเขาเลยนะไปกับเขาเลยนะ
แหม
เดี๋ยว
มึงไม่วิ่งไปล่ะ
กลับบ้าน
ตอนนี้ก่อนกูจะตีน
โอ้โห
กลับบ้านเลย
วันนี้กูต้องมีเรื่องให้ได้มึงคอยดูต้องได้ตบคนให้ได้เฮ้ยอยู่ไหนวะออกมาดิแกจิ้มออกมาเลย
โอ๊ยเร็วขวางหน้าบ้านกูวะโอ้
ออกมาเลยกล้าเปล่าออกมา
ตัวดีเองเหรอ
มาดิ
ตัวดีเองเหรอ
ตบกันเปล่าจะได้จบจบเอาเปล่า
ก็มาสิตบเลย
เข้ามาเลยแกจิ้มมึงเข้ามาดิ
ก็เข้ามาสิ เข้ามาสิ เข้า
ฮัลโหลครับพ่อ ครับพ่อ ครับครับครับเดี๋ยวผมไปครับพ่อพี่ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวกูมาใหม่ ครับพ่อครับครับครับเดี๋ยวผมไปครับได้ครับได้ครับ ครับผมครับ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 
อะไรวะ
มัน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 เว้ยรถมันแรง เว้ย ลมเสียเมื่อไหร่จะสวยวะ เมื่อไหร่จะได้พ่อหนุ่มเครื่องสามพันด้วยเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
สั่งความสวยอยู่
ที่ไหน
Eve and Boy
หรอเป็นแอปหรอ
อืม ใช่ตอนนี้เขามีแอปแล้วนะ
อุ้ยสะดวกมากเลยอ่ะสั่งยังไงอ่ะ สั่งในนี้เลยปะ
ใช่
มีส่วนลดปะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
หุยปังมากเลยอ่ะ เฮ้ยถ้าเกิดหนูสั่งหนูจะสวยปะ สวยโอ้ยเลิศ
พี่บีถ่ายรูปให้โบก่อน
ฮะ อะไร
ถ่ายรูปก่อน
พี่บี
โอ้โห
รับผิดชอบหนูด้วยนะพี่พี่ทำหนูท้องอ่ะ
รับผิดชอบอะไร
เออ
ท้องทิพย์หรือเปล่า
เพราะวันนั้น พี่บีมองตากูวันนั้นน่ะท้องเลย
ท้องทิพย์หรือเปล่า
พี่มองตากูเองอ่ะ
มองตาแล้วท้อง
เออ
ไม่ใช่
โอ้โหยังไง
ไม่ใช่
ได้อ่ะ
ยังไง
ไม่ใช่อ่ะ
กูท้องอ่ะ
มายังไงบอกมายังไง
ไม่ใช่
เล่นกูอีกแล้ว
ทำไมเหรอ ฮะ
รอบหน้ามึงเจอกูแน่
อ้าวเจอกูทุกวันอยู่แล้ว เจอกูทุกวันอยู่แล้ว
พี่บี เข้าบ้าน
แล้วเจอกันนะพี่บี
เข้าบ้านยังไม่เข้าบ้านอีก
ต่อไปนี้จะไม่แข่งเรื่องผู้ชายกับเมียคนข้างบ้าน แต่จะขอท้าเรื่องความขาวแล้วก็ความสวย ดูซิว่าใครจะเป็นคู่ชนะ อายเชฟบะ ผัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็ก
หายอะไร เบียร์เบียร์ เบียร์อะไร เอาผมรักบอลนะ
โอเคพี่หนูจะจำไว้นะพี่
เอา
อะไรกัน โอ้โห
อะไรอ่ะ
มาบอกรักกันตรงนี้เลยไปรูปพงรูปผมเขาทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ยอีบ้าไม่อยู่ไหนมา
อะไร
อ้าว
นี่ผมรักบอลผมรักบอลคือผมสวยๆนี่รักบอลนะ
เออ อืม
โว้ย
ห่วย
บ้า
อะไรวะ
ห่วย
อ๋อ อันนี้เนี่ยนะ
เออ
ไป เข้าบ้าน